สวัสดีค่ะ
เริ่มยัง
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ เริ่มเข้าเกมเลย
ไม่นัดกันด้วยประเด็นละ
ส่วนเพื่อนเราก็ชื่อว่าเบงปิงคงคำนะคะ เป็น เอ่อทำ TikTok อยู่ แต่เราทำไม่ค่อยเป็นไง
อยู่
เพื่อนสอน จะเล่นเกมอะไรดี
เล่นแบบเข้าตามเรามาเลยพ่อ
เดี๋ยวเราต้องเข้าตามเพื่อนนะคะ รอแป๊บนึงเด้อ
จ้า
อันนี้คือคลิปแรกของเราไม่ใช่คลิปที่สามของเราที่เราทำแล้ว เริ่ม คือเพื่อนหายากหน่อยนะเพราะเพื่อนแบบหายากๆหน่อยเพราะเพื่อนไม่รู้ว่าจะเอาแมปอะไรมาค่ะแต่ตอนนี้เข้าตามเพื่อนเลยนะคะ เข้าตามเพื่อนเลยนะคะโอ้โหโอเคตอนนี้กำลังเข้า เริ่มเข้ากันเลย ให้มันเข้าง่ายให้มันเข้ายากจังของสุดอินเทอร์เน็ตมันมันไม่รู้มันไม่มันไม่เสถียรมันได้ยินเสียงขี้ปะ
ได้ยิน
ไปเดินไปกันเลย
เธอต้องพูดแบบอ่อนโยนแบบว่าเธอต้องพูดแบบว่า ให้มันมีความ character ของเธออะก็
พูดคือแบบอันนี้ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคเอ้าตายเฉยทุกคนคือแบบมันยากมาก อันนี้คือคลิปที่สามของเราที่เราทำมาแบบอืม Oh my god เดี๋ยวให้เพื่อนรอนะคะ โอเคเพื่อนตาย
เราก็ตายเลย
เพื่อนก็ตายนะคะโอ้ว้ายอย่าอย่าโดนอย่าโดน
สวัสดีค่ะทุกคน
คือเพื่อนก็มาด้วยคือเพื่อนก็มาด้วยแต่
วันนี้นะคะ เราเข้าเล่นนะ
คือเพื่อน
เราเข้าเล่นเกม Roblox กันอีกแล้ว
คือเพื่อนก็ก็ทำคลิปอยู่นะคะ ตอนนี้ไปดูในช่องได้เด้อในช่องเพื่อน
ก็คือตอนนี้นะคะเรากำลังทำคลิปกับเพื่อนเราอยู่นะคะผม
คือช่องเพื่อนก็ชื่อว่า
เขาไปอยู่ไหนแล้วอะ
เพื่อนช่องก็ชื่อว่าปิงปิงคงคำนะคะ ส่วนช่องเราก็ชื่อว่า
ช่องเรานะคะ ก็ชื่อช่องปิงปิงคงคำนะคะทุกคน
ส่วนช่องเราก็ชื่อว่าพินพินอะไรสักอย่าง
ส่วนช่องเพื่อนเราก็จำไม่ได้ค่ะว่าชื่ออะไรจำไม่ได้
มา ช่องตัวเองไม่รู้เลยว่าตัวเองชื่ออะไร แต่แต่ตอนนี้นะคะพวกเราขอรอแต่เราขอรอเพื่อนก่อนนะ ทุกคนทำไม
ตอนนี้นะคะ เพื่อนก็กำลังรอเราอยู่นะคะ เออเอ้ย
ทำไมชุดเราโป๊จังเลยอ่ะ
เราไม่เห็นเลยนะคะว่าเพื่อนเราอยู่ไหน
ทุกคน
เพราะว่าหน้าจอที่เพื่อนแชร์มามันบั๊กนะคะ มันแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค้าง
เพื่อนแชร์แล้วมันบั๊ก
มันบั๊กมัน
คือ
มันไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคน
เพื่อน ตอนนี้ตอนนี้เพื่อนเราก็ก็ เพื่อนเราก็ยังกำลังเล่นกับเรา
ตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่ด่านไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคน
อยู่ด่านนี้ไงกระโดดอยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับผมอ่า
นี่ไงเพื่อนเราชื่อ P I F สี่สี่ สี่สี่อะไรสักอย่าง
เราก็ตามไปเลยนะครับผม
นี่ไง สี่สี่ห้าสามนะคะขอ ไป รอด้วย
โดด มาเร็ว ตอนนี้นะครับเราก็ไปพร้อมกับเพื่อนเลยซึ่ง ที่เราต้องไปพร้อมกับเพื่อนเพราะว่าตอนเนี้ย หน้าจอที่เพื่อนแชร์มาค้างแบบไม่เป็นท่า คือแบบค้างเลยอ่ะ
คือทำคลิปวิดีโอกับเพื่อนก็คือสนุกมากเลยนะคะอันนี้ทำกับเพื่อนแบบครั้งแรก
ค้าง ใช่ครับผมเอ้ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ นี่ไม่ใช่การทำวิดีโอกับเพื่อนครั้งแรก
ของ
ซึ่งจะมีหลายซึ่งได้ทำหลายครั้งแล้ว
ของเพื่อนเพื่อนเราทำไปประมาณประมาณหลายคลิปแล้ว
ช่วงนั้น
เพื่อนเราทำไปหลายคลิปแล้ว ว้ายตายเฉย รอด้วย
เราเราจะรอเพื่อนนะคะตรง save นี้นะครับผม
ไปกันเลย มาแล้วมาแล้ว
ลุย ใหญ่มากเอ้ย เราต้องระวังหัว
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนกันนะคะ
แต่ตอนนี้เราก็กำลังให้เพื่อนรออยู่นะคะทุกคน รอบนี้เราจะรอบคอบกว่าเดิมเพราะว่ารอบที่แล้วไม่ได้ยินเสียงเพื่อน แต่พอรอบนี้มาได้ยินเสียงเพื่อนแล้วก็แบบ ไม่แปลกแปลกเท่าไหร่
ตายเฉยรอด้วยสิ
ผมไม่ได้ไปไหนเลยค่ะคุณพบขา
มาแนะนำตัวกันป่าสวัสดีค่ะหนูและพี่พี่ชื่อ
เออ
ชื่อพี่ชื่อพบอายุ อายุเก้าขวบ ค่ะ ส่วนเพื่อนเรา
สวัสดีครับผม
ส่วนเพื่อนเราก็ชื่อปิงปิงนะคะอายุแปดเก้าขวบนั่นแหละ อยู่ใช่
สวัสดีค่ะเราชื่อปิงปิงนะคะเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าอายุแปดขวบเดือนหน้าอายุเก้าขวบ
คือฉันเล่น
อยู่ปสามค่ะ แล้วก็เพื่อนเราชื่อพบ
ปิง ปิง ปิงฉันเผลอเข้าแมปอันนั้นน่ะ
ตอนนี้เพื่อนไม่รู้อะไรเป็นตายร้ายดีอะไรเรายังไม่รู้เลยนะครับผม เออ ที่รู้ๆคือเราแบบ เราตายเราหัวหลุดก่อนนะครับผมหัวหลุด
ทุกคนนะคะเดี๋ยว วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย